เปิดสาเหตุโตโน่ ภาคินหลุดตำแหน่งรักษาการประธานสโมสรดัง เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นดราม่าที่หลายๆ คนจับตามองครับสำหรับเรื่องราวของนักร้องนักแสดงโตโน่ ภาคินที่เจอกระแสข่าวเรื่องหัวใจกับความสัมพันธ์ผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัว โดยทางผู้บริหารเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับยืนยันว่าโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์จะสิ้นสุดบทบาทรักษาการประธานสโมสรหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ซึ่งสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ที่กำลังลุ้นพื้นที่เพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งกำลังได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องครับทั้งในแง่ผลงานในสนามและบทบาทของโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ครับศิลปินนักแสดงชื่อดังที่รับหน้าที่รักษาการประธานสโมสร ล่าสุดครับทีมข่าวฟุตบอลสยามรายวันได้รับการเปิดเผยจากหนึ่งในผู้บริหารของสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ว่าโตโน่จะเข้ามาทำหน้าที่ในตำแหน่งรักษาการประธานสโมสรตามสัญญาที่มีผลจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นไม่ว่าจะเลื่อนชั้นได้หรือไม่หลังจบซีซั่นนี้ก็จะสิ้นสุดบทบาททันทีและตอนนี้เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ยังเหลือเกมให้ลุ้นอีกสองนัดเพื่อโอกาสจบท็อปหกคว้าสิทธิ์เพย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกหนึ่งและหลังจบฤดูกาลนี้ครับบอร์ดบริหารชุดใหม่เตรียมหาแนวทางขับเคลื่อนทีมต่อทันทีสุดท้ายนี้บทบาทของโตโน่จะจบลงอย่างไรแฟนบอลคิดว่ายังไงควรไปต่อหรือพอแค่นี้